สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแบม Answer Tarot of Love อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแบมจะมาทำแรนดอมพิเศษพิเศษให้กับคุณทุกคนกันนะคะ หัวข้อของวันนี้ก็คือปาฏิหาริย์จากฟากฟ้านะคะ ที่คุณจะได้รับนะคะ จะมีอะไรบ้างนะ หรือจะมีสิ่งดีๆอะไรนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตเราบ้างนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฟังเพื่อรับพลังงานบวกนะคะ หรือบางคนคุณอาจจะไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็ได้นะคะ แล้วคุณก็รอรับในสิ่งที่คุณขออยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่คุณจะได้รับนะคะ และคุณจะได้รับช่วงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นคลิป เป็นสิ่งดีๆ เป็นปาฏิหาริย์จากฟากฟ้า เป็นพรที่เราขอนะคะ ที่เราทุกคนหวังนะคะว่า จะมีสิ่งดีๆอะไรบ้างไหมเกิดขึ้นในชีวิตของเรานับจากวินาทีนี้นะคะ หรือนับจากที่คุณได้มาพบคลิปนี้ก็ได้นะคะ คำทำนายเป็นแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ บางคนก็อาจจะได้รับทุกอย่างตามที่ไพ่บอก บางคนก็อาจจะได้รับเป็นบางอย่าง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะ ทุกคนสามารถเข้ามาดูมาชมได้นะคะ ทั้งโลกใบนี้ทุกคนสามารถเข้ามาดูได้หมดเลยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แล้ว <coughs> แบมก็หวังว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้นจะเกิดขึ้นจริงนะคะ กับคุณทุกคนเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคนนะคะ แล้วก็อยากให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดีเท่านั้นนะคะ แบมตัดสินใจว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับข่าวดีปาฏิหาริย์เนี่ยให้บ่อยๆนะคะ เพื่อให้คุณทุกคนได้รับพลังงานที่ดีบ่อยๆนะคะ พอดีมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ชื่อคุณจะ เจเจนะคะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ หรือว่าจาจานะคะ ก็ไม่แน่ใจ เขาคอมเมนต์มาบอกว่า ดูคลิปแบมทุกวันนะคะ รับพลังงานบวกทุกวัน ตอนนี้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเขานะคะ ความรักเขาก็สุขสมหวังนะคะ เขาได้รับพลังงานบวก แล้วก็มาฟังสิ่งดีๆทุกวัน รับพลังงานบวกทุกวัน สิ่งดีๆก็เกิดขึ้นจริงกับเขานะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ แบมได้ปักหมุดคอมเมนต์นั้นไว้นะคะ ในหัวข้อ แบมจำไม่ได้ว่าหัวข้อไหนนะคะ แต่น่าจะเป็นหัวข้อนี่แหละ ใกล้ๆ ใกล้ๆล่าสุดนี่แหละนะคะ แบมก็เลยคิดว่า เออ ถ้าในเมื่อเราทำแล้วเกิดประโยชน์ กับคนอื่นๆนะคะ และเป็นผลลัพธ์ที่ดี อันนี้แบมดีใจมากนะคะ ก็เลยอยากจะทำคลิปอย่างเงี้ย ลักษณะอย่างเงี้ย คลิปดีๆ พลังงานดีๆ อย่างเงี้ย ให้กับคุณให้ได้บ่อยๆ ถ้าทำทุกวันได้ แบมก็จะทำนะคะ ถ้าเกิดว่า อ่า ไม่ได้ยุ่งมากจากการทำงานส่วนตัวทำงานที่บ้านน่ะนะคะ ก็เลยพอเห็นคอมเมนต์นี้แล้วก็แบบเออทำทำดีกว่าทำให้เกิดทำให้ได้บ่อยๆให้คนเข้ามาดูแล้วเขารับพลังงานที่ดีไปจากหน้าไพ่อย่างเงี้ยแล้วสิ่งดีๆก็ให้เกิดขึ้นกับเขาจริงๆอันนี้อันนี้คือเป็นประโยชน์สูงสุดของความตั้งใจที่จะทำแล้วก็เห็นผลลัพธ์แล้วนะคะดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยและคุณได้รับแล้วนะคะและที่คุณจะได้รับต่อไปเรื่อยๆอีกนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะ <laughs> วันนี้อาจจะพูดยาวหน่อยนะคะแต่พอดีเห็นคอมเมนต์นั้นแล้วก็อืมมันเป็นแรงบันดาลใจนะคะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับผู้ทำเนี่ยอยากจะทำต่อนะคะพูดเลยนะว่าว่าโอเห็นแล้วแบบรู้สึกดีมากๆนะคะขอบคุณจริงๆนะคะที่ได้มาเล่าสู่กันฟังว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะในในด้านดีๆของชีวิตของคุณนะคะก็ขอให้คุณได้รับแต่สิ่งดีๆต่อไปนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าปาฏิหาริย์จากฟากฟ้านะหรือว่าสิ่งดีๆอะไรที่คุณจะได้รับนะคะอาจจะเป็นการขอพรจากพระเจ้าของคุณ <coughs> ขอโทษนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะวันนี้แบมใช้ Oracle ของท่านพ่อพิฆเนศนะคะส่วนโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะอืมอำนาจวาสนาบารมีนะคะโอเคที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะจะประทานให้นะโอ้ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะในทุกๆด้านนะของชีวิตโอเคแล้วอะไรอีกคะ beginnings อ่าบางคนเดี๋ยวขอเปิดก่อนนะคะแล้วเรามาขยายความกันเดี๋ยวขอแบมเปิดไพ่ก่อน Guidance อืม Wholeness โอ้ยโอเคอ่ะขออีกหนึ่งใบนะคะ Protection โอ้ไพ่ใบนี้สวยจังเป็นสีทองเลยบางอย่างไรโอเคอ่าขอขยายความใบนี้ก่อนเลยนะคะปาฏิหาริย์จากฟากฟ้านะคะหรือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะที่เป็นสิ่งดีๆนะตามหัวข้อเลยนะคะก็คือคุณจะได้รับการปกป้องคุ้มครองนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่คุณเคารพบูชาหรือพระเจ้าของคุณนะคะส่วนตัวของผู้อ่านเองก็เป็นท่านพ่อพิฆเนศนะคะท่านก็จะปกป้องคุ้มครองพวกเรานะคะให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยทั้งปวงอุบัติเหตุทั้งปวงและเรื่องร้ายๆทั้งปวงแม้กระทั่ง กับคนที่คิดไม่ดี คิดไม่ซื่อกับเรานะคะ ท่านก็จะขจัดปัดเป่านะคะ ไปให้พ้นทางเรา หรือ อะไรก็ตามที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องอะไรก็ตามนะคะ ท่านจะคอยขจัดปัดเป่าขวากหนามนะคะ แล้วก็นำทางคุณนะ เพราะว่ามีไกเดนซ์ขึ้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยนำทางให้คุณไปในทางที่ถูก ที่ควรนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ทำไมถึงบอกว่าประสบความสำเร็จได้ในที่สุด เพราะว่า Wholeness ขึ้นมา ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ ใครบางคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้คุณอาจจะขอพรในเรื่องขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในหน้าที่การงานให้ได้ในสิ่งที่ต้องการนะคะ เป็นปัจจัยภายนอก ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย บ้าน รถ ที่ดิน หรือทรัพย์สินเงินทอง หรือคนรักนะคะ คุณจะได้ทุกอย่างเลยนะ เพราะว่าอะไรหนึ่งคืออำนาจวาสนาบารมีนะคะ ที่คุณจะได้รับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเกิดขึ้นกับสิ่งที่คุณกระทำด้วยนะคะ ต้องดูด้วยว่าคุณทำยังไง คุณดำเนินชีวิตแบบไหน ทำตัวเองยังไงนะคะ อ่า ถ้าอยากจะได้ดีเราก็ต้องทำดีใช่ไหมคะ ถ้าอยากจะร่ำรวยเราก็ต้องขยันนะคะ ถ้าอยากจะมีชัยชนะเหนือทุกสิ่ง เราก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่ถูกที่ควรและ เขาเรียกอะไร อ่าไม่ย่อท้อนะคะ ไม่หยุดทำ ทำในสิ่งที่ดีทำต่อไปเรื่อยๆ ในสิ่งที่ดีนี่หมายถึงในสิ่งที่ดีกับตัวคุณน่ะ แล้วก็ไม่เบียดเบียนกับคนอื่นนะคะ เนี่ย คุณจะได้หมดเลยอ่ะ ทั้ง ความเจริญรุ่งเรือง อำนาจวาสนาบารมีนะคะ และ มีการเริ่มต้นด้วย เริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆนะคะ ในชีวิตเร็วๆนี้นะคะ หรือบางคนเริ่มต้นไปแล้วนะคะ อืมมีการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆในทุกด้านของชีวิตเลยนะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรตอนนี้นะคะ ลงมือทำได้เลยนะคะ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นอย่างแน่นอน คือครบหมดเลยอะ เปิดมาหกใบนะคะ ว่าปาฏิหาริย์จากฟากฟ้าอะไรที่จะได้รับ ทั้งการปกป้องคุ้มครองด้วยนะ อืม ความร่ำรวย ชื่อเสียง เกียรติยศ เงินทองนะคะ อำนาจวาสนาบารมี การปกป้องคุ้มครอง การเริ่มต้นใหม่ และการนำทางเรานะคะ หากใครตอนนี้กำลังหลงทางอยู่ กำลังคิดว่า เออ ฉันไม่มีความฝัน ไม่มีความหวัง อยู่ไปวันๆนะคะ บางคนนะ ขอพูดนะคะ หากใครคิดอย่างนี้ คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองนะคะ คอยนำทางคุณไปในทางที่ถูกที่ควร และนำทางคุณชี้ทางสว่างให้คุณไปจนถึง จุดหมายปลายทางนะคะ ที่คุณหวังที่คุณฝันไว้ได้เลยนะคะ แต่คุณก็ต้องมีความศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเองด้วย และลงมือทำด้วย ไม่ใช่ว่าขอแล้วอยู่เฉยๆ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ได้อะไรนะคะ หนึ่ง เราต้องลงมือทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วย คอยปกป้องคุ้มครองเรา คอยนำทางเรานะคะ อ่า เหมือนแบบว่า อ่า อยากจะทำสิ่งนี้ อ่า อยากจะสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่คุณไม่ลงมือทำ แบรนด์คุณมันก็ไม่เกิด งานคุณมันก็ไม่เดินหน้าไม่อะไรทั้งนั้น คุณก็ไม่ได้รับ คุณมานั่งรอ อันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ความหวังความฝันแล้วค่ะ ไม่ใช่จุดหมายแล้ว มันเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า อย่าพูดแบบว่า ในสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้นะคะ คือถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันมีสิ่งที่จับต้องได้ประสบความสำเร็จเราก็ต้องลงมือทำ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มที่ตัวเรานะคะ อืม ต้องทำ ต้องเริ่ม ต้องขยันนะคะ แล้วทุกอย่างนะคะ ที่เราหวัง ที่เราตั้งหวัง ตั้งเป้าไว้ มันจะเข้ามาสู่ชีวิตเราอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าหัวข้อนี้คือปาฏิหาริย์จากฟากฟ้านะคะ อ่า ที่คุณจะได้รับนะ คือครบเลยอ่ะ ท่านพ่อพิฆเนศนะคะ ได้ทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู อ่า ไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ทาโร่ นะว่า มีอะไรอีกนะคะ อันนี้ก็ปาฏิหาริย์จริงๆนะ บอกเลย โอ้โห Page of Swords นะคะ อืม สามไม้ โอเค ขอวางนี้แล้วกัน โอ้ King of Pentacles โอเค อุ๊ย Happy Ganesha ค่ะ อ่า ทีนี้ อ่ะ ขออีกสักหนึ่งใบแล้วกัน โอ้ ถ้วย ชัดเจนนะคะ กองนี้ หัวข้อนี้นะคะ วางไหนดี ขอวางตรงนี้แล้วกัน อยากจะให้เห็นชัดๆนะคะ ไพ่ไม่มีไพ่เสียเลยนะ ไม่มีไพ่เสียให้ต้องมา clarify เลยนะคะ อ่า ทีนี้ จากไพ่ทาโร่นะคะ ปัญหาอะไรที่คุณเผชิญอยู่นะคะ ตอนนี้นะ ปัญหาอะไรที่คุณกำลังเผชิญอยู่ เผชิญอย่างโดดเดี่ยว เผชิญด้วยตัวคุณเอง ตัวคนเดียวอะนะคะ คุณจะฝ่าฟันมันไปได้นะคะ คุณจะทำได้ คุณจะฝ่าฟันและคุณจะมีทางออก แล้วก็ดำเนินเรื่องการต่างๆไปได้จนถึงที่สุด จนถึงมันจบสิ้นทุกอย่างเลยนะคะ ปัญหามันจะแก้ไขได้นะ มันจะมีทางออกนะคะ หรือหากคุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง คุณรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือหลายๆอย่างอะ ไม่ต้องพูดว่าบางอย่างก็ได้ คุณจะรออะไรก็ได้แล้วแต่คุณว่าคุณรอคอยใคร รอคอยใครบางคน รอคอยคน รอคอยความสัมพันธ์ รอคอยงาน รอคอยการช่วยเหลือจากใครบางคน หรือรอคอยคำตอบ คุณจะได้รับนะคะ การรอคอยของคุณมันจะมีที่สิ้นสุด อ่า แล้วคุณจะได้คำตอบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังไว้ในใจของคุณนะคะ สำหรับการทำงานหรือว่าทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจของคุณจะเจริญรุ่งเรือง อันนี้เด่นมากในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวทำงานส่วนตัวนะคะ เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ อินฟลูเอนเซอร์ เป็น <coughs> เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ แบมก็ลืม เป็นยูทูบเบอร์ เป็นเน็ตไอดอล เป็นการทำงานที่เกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวแล้วไปเจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แบบออนไลน์เนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก เงิน เงินคุณอาจจะสะพัดดีมากนะคะ ช่วงนี้นับจากที่คุณได้มาพบคลิปนี้เลย หรือเป็นการค้าขายที่เป็นธุรกิจส่วนตัวเน้น ขอเน้นว่าธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะดีมาก ส่วนการทำงานนะคะ <coughs> การทำงานในองค์กรหรือทำงานบริษัท ทำงานประจำนะคะ คุณก็จะทำได้เรื่อยๆแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งหวังไว้ทีละขั้นตอนนะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ เหมือนคุณหวังว่าจะให้โปรเจกต์นี้จบทันเวลา หรือคุณหวังว่าอ่ะจะได้บรรจุงานภายในสิ้นเดือนนี้ไหม หรืออีกสองเดือนนี้ไหม อ่ะ คุณจะได้ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เนี่ย ถ้ามันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีอะไรดีๆเข้ามาทีละสิ่งละอย่าง สำหรับพนักงานประจำพนักงานบริษัทนะคะ แต่สิ่งที่จะเจริญรุ่งเรืองมากๆคือ <coughs> ธุรกิจส่วนตัว คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด คุณจะมีไอเดียในการทำอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่าง เพิ่มขึ้นอย่างมากมายนะคะ อันนี้บอกเลยนะ แล้วที่สำคัญนะ Happy Ganesha นะคะ ขึ้นมาขนาดนี้ พร้อมกับ Fulfillment น่ะ อะไรน่ะที่คุณต้องการ อะไรที่คุณเอ่ยขอนะคะ อ้อนวอนขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ คุณจะได้ทุกอย่าง อ่า ต้องพูดอย่างนี้ เพราะ Fulfillment ขึ้นขนาดนี้นะคะ ไพ่องค์พ่อพิฆเนศท่านก็ได้บอกอย่างละเอียดแล้วว่า จะประทานให้ จะมอบให้ลูกอย่างแน่นอน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็ได้บอกผ่านไพ่มาว่า จะให้เธออย่างแน่นอน จะให้ลูกอย่างแน่นอน แค่ต้องมีความอดทนและรอคอยในเวลาที่เหมาะสมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะมาถึงคุณอย่างแน่นอน งานเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจเจริญเติบโตรุ่งเรือง เงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะคะ แล้วแถมด้วยแบบว่า ทั้งความรักก็ดีนะ ไพ่ใบนี้นะ คุณกำลังจะมีความสุขมากขึ้นในชีวิต คุณ ถ้าคุณกำลังสุขอยู่ตอนนี้คุณก็ยิ่งจะสุขก็ยิ่งขึ้นไปอ่ะ ไม่ว่าอะไรที่คุณขอนะ แบบว่าจะดึงดูดมาหาคุณอ่ะ อย่างง่ายๆ ง่ายดายเลย หรือคนที่คุณรอเหรอ อะไรที่คุณรอคอย คุณก็จะได้รับนะคะ เนี่ยพรที่คุณขออ่ะ คุณจะได้ทุกข้อนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาพบคลิปนี้แล้วคุณไม่เคยขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดนะคะ หรือว่าคุณยังไม่เคยบูชาหรือมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะคุณก็ลองดูนะคะว่า อ่า คุณชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน พระองค์ไหน คุณก็ลองไปบูชาท่านเข้าบ้านนะคะ แล้วก็สักการะบูชาท่านทุกวัน ทำให้ท่านเห็นความศรัทธาของคุณนะคะ แล้วคุณก็ขอพรนะคะ อืม หรือจะเป็นการสวดมนต์ ภาวนาทานศีลภาวนาอยู่ที่บ้านเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกวันทุกวันก็ได้ พอสวดเสร็จแล้วก็ขอพรแล้วก็แผ่เมตตาให้กับตัวคุณและคนที่คุณรักนะคะ คุณอยากให้ใครคุณก็เอ่ยชื่อเขาเลย แล้วอีกไม่นานสิ่งดีๆนะคะ ตามที่หน้าไพ่บอกก็จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะคะ ทั้งคุณจะได้รับทั้งความปลอดภัย การปกป้องคุ้มครอง การนำทางชี้ทางสว่าง เพื่ออนาคตที่สดใสเจริญรุ่งเรืองของคุณ คุณเห็นไหมเนี่ยใบเนี้ย คือแบบว่าไม่ว่าจะมีลมพายุหรืออะไรก็ตามเข้ามา ท่านพ่อพระพิฆเนศหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณท่านไม่ให้ใครมาทำร้ายลูกของท่านอย่างแน่นอนนะคะ ท่านปกป้องคุ้มครองเราให้ปลอดภัย และนำทางเราไปสู่เส้นทางที่ดี สู่จุดหมายปลายทางที่มีอนาคตเรืองรองเป็นสีทองเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งทั้งความเจริญรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ และอำนาจวาสนาบารมีนะคะ แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะ อ่า เพียบพร้อมเลยทุกอย่างนะคะ ในกองนี้คือเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้รับอย่างแน่นอน แล้วคือเนี่ย King of Pentacles คือไพ่มหาเศรษฐีนะคะ บอกเลยต้องใช้คำว่ามหาเศรษฐีนะคะ ไพ่ของความร่ำรวย ไพ่ของการเป็นเจ้าคนนายคน ไพ่ของความเป็นนักธุรกิจใหญ่ ซี อี โอ นะคะ หรือมีธุรกิจขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นผู้นำแบบว่ามีชื่อเสียงมากมายในวงสังคมนะคะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ แล้วก็ สิ่ง แล้วนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ คือสิ่งดีๆนะคะ ที่คุณจะได้รับปาฏิหาริย์จากฟากฟ้านะคะ หรือว่าพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ ยังมายืนยันอีกนะคะ ท่านพ่อพิฆเนศนะคะ ยังมายืนยันอีกว่าท่านคอยปกป้องคุ้มครองนะคะ แล้วก็มองดูพวกเราอยู่นะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนั่นแหละค่ะ ที่คอยปกป้องคุ้มครอง แล้วก็มองดูคุณอยู่นะคะ และพรที่คุณขอนะคะ สิ่งดีๆที่คุณทำให้ท่านนะคะ ท่านก็เห็น ท่านก็รับรู้นะคะ แค่รอแค่ว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมแค่นั้นเองนะคะ ในสิ่งที่คุณทำ ในสิ่งที่คุณหวัง คุณก็จะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างมาอย่างแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Angel Answer กันหน่อยนะคะ ว่าท่านอยากจะแนะนำอะไร กระเด็นออกมาแล้วหนึ่งใบ Meditation brings answer นะคะ ก็คือว่า ถ้ามีเวลาว่างนะคะ ก็นั่งสมาธินะคะ นั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนานะคะ หรือว่าคำตอบคำถามที่อยู่ในใจของคุณอ่ะ คำถามที่ที่อยู่วนเวียนอยู่ในจิตใจของคุณอยู่ในหัวหัวสมองคุณนะคะ คุณจะได้รับคำตอบจากการนั่งสมาธิก็ได้นะคะ ลอง เอ่อ ถ้าไม่เหนื่อยจากการทำงานมากนะคะ ไม่เหนื่อยล้ามากก็ลองหาเวลาว่างนะคะ ปฏิบัติ นั่งสมาธิดูสักวันละสิบนาทีสิบห้านาทีนะคะแล้วคุณจะพบความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธานะคะในตัวคุณเอง ต้องบอกอย่างนี้ก่อนต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของคุณเองก่อนนะคะแล้วคุณก็และเชื่อมั่นในศรัทธาในพระเจ้าของคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับเราได้เราต้องมีความเชื่อนะคะอืม สิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะกับชีวิตของคุณนะ โอ้ opportunity นะคะโอกาสแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะจะมาสู่เราทุกคนแล้วนะคะ อืม ขออีกหนึ่งใบก็พอนะคะ โอเค ความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จนะคะจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณได้อย่างแน่นอนนะคะในสิ่งที่คุณหวังไว้ในทุกๆเรื่องนะขอบอกว่าทุกเรื่องนะเพราะว่าแต่ละคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ก็มีความหวังความฝันที่แตกต่างกันไปนะคะคุณก็จะได้รับในสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณขอขอให้คุณลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะคะขยันหมั่นเพียรนะคะแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้ได้ทุกวันหมั่นกระทำบุญทำกุศลสร้างความดีนะคะให้ได้ทุกวันนะคะแล้วสิ่งดีๆนั้นจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนรวมทั้งปาฏิหาริย์พรนะคะที่คุณขอนะคะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณคุณก็จะได้รับอย่างแน่นอนนะคะ แบมนะคะหรือว่าผู้อ่านนะคะขอรับเอาทุกคำทำนายดีๆจากหน้าไพ่ทุกอย่างนะคะทั้งหมดเลยนะคะให้เกิดขึ้นจริงกับตัวแบมนับจากวินาทีนี้และตลอดไปชั่วชีวิตของแบมเลยนะคะแบมขอพูดก่อนใครเลยนะคะเพราะว่ามันดีมากเลยนะไพ่จากการทำนายคือจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่หวังเลยครบเลยในสิ่งที่เราต้องการนะคะก็จะประมาณนี้นะคะปาฏิหาริย์จากฟากฟ้านะคะแบมขอให้ทุกคนรับเอาไปแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่บวกเท่านั้นนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดนะคะคลิปดีๆนะคะจากทาง Channel ของแบมด้วยนะคะยังไงวันนี้ต้องไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านอย่างที่คุณหวังนะคะสวัสดีค่ะ